สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับปั๊มอ่าเพิ่มวิวนะครับ หรือว่าปั๊มยอดวิวคนดูนั่นเองในคลิปวิดีโอเนาะอ่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับเข้า Google นะครับ พิมพ์เว็บไซต์ KMM-TH นะครับอ่าเว็บไซต์อยู่อันแรกเลยนะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยอ่าพอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านแล้วก็เข้าสู่ระบบกันได้เลยนะครับสำหรับคนมีแล้วนะ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ กดสมัครสมาชิกตรงนี้เนาะก็ให้กรอกชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่านนะครับยืนยันรหัสผ่านนะครับถ้ากรอกครบถ้วนแล้วนะครับ ให้ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วทำการสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับอ่าพอสมัครแล้วนะครับ ให้ลงชื่อเข้าใช้กันเลยอันนี้ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ของเราเนาะหมวดหมู่นะครับ ก็เลื่อนให้เลื่อนลงมานะเจอหัวข้อหมวดหมู่นะครับ ก็หมวดหมู่จะมี สี่ แพลตฟอร์มหลักๆด้วยกันนะครับ มี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ แล้วก็มีหมวดหมู่เพิ่มไปอีกเนาะ ก็ย่อยไปอีกเนาะ อันนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะมาปั๊มวิวเนาะ อ่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ว่าตรงนี้มีไหม อ่า ตรงนี้ไม่มีนะครับ ก็ให้ไปที่นี่นะครับ TikTok บริการแนะนำตรงนี้นะครับ การบริการนะครับ ก็จะมีเพิ่มผู้ติดตามเนี่ย เพิ่มวิววิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับ อันนี้ แล้วก็ปั๊มวิวนะครับ คนถูกใจคลิปวิดีโอนะครับ มีแชร์ มีแชร์อะไรต่างๆนะครับ ให้เลือกอ่านกันได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มวิววิดีโอนะครับ ไวมากแนะนำอันนี้เนาะ อันนี้นะครับ อ่า แล้วก็คำอธิบายขึ้นมาแล้วนะครับ ให้อ่านให้เรียบร้อยเลยตรงนี้ อ่า พออ่านแล้วนะครับ หัวข้อคำว่าลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปทำเนาะ ก็ให้กดไปที่วิดีโอนั้นนะครับ แล้วก็ copy ลิงก์ด้านบนได้เลย ตอนนี้วิวผมศูนย์นะครับ อ่า คลิปแรกนี้เนาะ อ่า ก็กดวางเลยนะครับ อ่า แล้วก็ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยวิวเนาะ สูงสุดหลักล้านเลยเนาะ อันนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็ปั๊มขั้นต่ำแล้วกันนะครับ ขั้นต่ำก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ไม่ได้แล้วเพื่อนๆ ผมเอาสัก อ่า ห้าร้อยแล้วกันนะครับ นี่ยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยนะครับ ยังไม่ถึงสลึงเลย สตางค์เลยนะครับ อันนี้ ถือว่าถูกมากๆเลย อ่า ผมปั๊มสักห้าร้อยวิวแล้วกันนะครับ แล้วให้กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ อ่ะ พอสั่งซื้อนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ครับ ให้รอวิวขึ้นได้เลยนะครับ อันนี้เนาะ อ่า ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวผมขอพาทัวร์เว็บไซต์ก่อนเนาะ อันนี้กดประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ อ่า สักครู่นะครับ เน็ตช้ามากเลยนะครับ อ่า ก็รหัสนะครับ ออเดอร์อยู่ด้านหน้าเนาะ แล้วก็สถานะนะครับ รอการดำเนินการอยู่นะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ ห้าร้อย นะครับ คือปริมาณที่ใส่ไป และการบริการนะครับ ก็เป็นที่เราเลือกนะครับ เพิ่มวิดีโอเนาะ ก็จะมีค่าบริการบอกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็เป็นประวัติการสั่งซื้อนะครับ ดูย้อนหลังเนาะว่าเราทำอะไรไปเนาะ อ่าก็มีเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปหัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อเติมเงิน การเติมเงินนะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ช่องทางด้วยกันนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet คริปโตนะครับ แล้วก็ Perfect Money เนาะ ก็เดี๋ยวผมสแกน คิว อาร์ Code ให้ดูนะครับ กรอกจำนวนเงินลงไปนะครับ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วกดเติมเงินเลย อ่า พอเติมเงินแล้วนะครับ หน้าต่างสแกนขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ อ่า เงินของท่านก็จะเด้งขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เนาะ ก็ภายใน หนึ่งถึงสอง นาทีเลยเนาะ อันนี้ อ่า แล้วก็ไปดูการบริการของเรานะครับ พอได้เงินแล้วก็ไปดูการบริการต่อได้เลยนะครับ ถูกใจอันไหนนะครับ อ่า ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยเลย อ่า แล้วก็ลองอ่านดูรายละเอียดด้านขวามือด้วยนะครับ อ่า ถ้าถูกใจนะครับ อยากใช้บริการอีกทีนะครับ อ่า ลองติ๊กดาวไว้ดูได้เนาะ อันนี้เนาะ สะดวกมากๆเลย อ่า หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ เป็น อ่า ไม่ว่าเพื่อนๆจะไม่เข้าใจตรงบริการ หรือว่าออเดอร์ล่าช้านะครับ หรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับ สามารถสอบถามแอดมินโดยตรงได้นะครับ ทาง LINE แอดนะครับ แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส นะครับ ใส่แอดนำหน้านะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกทาง ไลน์ นะครับ ก็จะมีตัวช่วยเหลือตรงนี้นะครับ เป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะคอยตอบอยู่นะ ก็ให้เขียนหัวเรื่องไปนะครับ พิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วกดส่งตัวไปได้เลย อ่า แอดมินทางเว็บไซต์ก็จะทำการบริการท่านนะครับ อันนี้เนาะ อ่ะ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นแนะนำเพื่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นหัวข้อไฮไลท์เลยนะครับ ก็ copy link ของคุณส่งให้เพื่อนนะครับ อ่า อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเติมเพื่อนคุณเติมมาเท่าไหร่นะครับ อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้เนาะ อ่า ก็ผมก็จะกลับไปดูวิววิดีโอของผมแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะผมพาทัวร์เว็บไซต์หมดแล้วเนาะ ตรงนี้เนาะ อ่า ไปดูกันเลยนะครับ ก็ยังศูนย์อยู่นะครับ ลอง refresh สักหนึ่งทีนะครับ อ่า ถ้ายังศูนย์อยู่อย่างนี้นะครับ ให้รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่วิวมาแล้วนะครับ ตอนนี้วิวก็ได้ทำการขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ปั๊มไป ห้าร้อย นะครับ แถมมา หนึ่งร้อยสิบแปด เลยนะครับ อันนี้เนาะ นี่วิวตรงนี้เนาะ ก็รวดเร็วทันใจมากเลยนะครับ รอแป๊บเดียวเอง อ่า ถ้าใครนะครับ อ่า อยากเพิ่มวิววิดีโอ หรือว่าเพิ่มติดตามนะครับ อ่า เพิ่มความน่าเชื่อถือของเพจหรือกลุ่มนะครับ อ่า สามารถใช้บริการที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ได้นะครับ หรือกดลิงก์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้เนาะ อันนี้ อ่า สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ